สงกรานต์ เตชะณรงค์ เผยข่าวดีอีกหนึ่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่บ้านเตชะณรงค์ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่า สงกรานต์ เตชะณรงค์ ทายาทโบนันซ่าเคยรับราชการทหารมาก่อนจะกลายเป็นนักธุรกิจชื่อดัง และล่าสุดสงกรานต์ก็ได้เผยภาพสวมชุดตำรวจถือประกาศนียบัตรอยู่ที่ RPAC โรงเรียนนายร้อยตำรวจ อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม พร้อมระบุข้อความว่า กราบขอบพระคุณบิดามารดา ผู้บังคับบัญชา อาจารย์ และบุคลากรของโรงเรียนทุกท่านที่ให้โอกาสกระผมได้เข้ามาสำเร็จความรู้ในสถานที่อันทรงเกียรติแห่งนี้ครับ ชีวิตราชการของสงกรานต์ เตชะณรงค์เริ่มที่รับราชการทหารในสังกัดหน่วยทหารพัฒนา จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หมวดสงกรานต์ได้ย้ายเป็นข้าราชการตำรวจ ได้รับการแต่งตั้งเป็นรองสารวัตร มียศร้อยตำรวจโท สังกัดกองการเงิน สำนักงานงบประมาณและการเงิน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปัจจุบันเจ้าตัวมียศนำหน้าเป็นร้อยตำรวจเอก ขอร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ